อ้าว อะไรวะ เฮ้ย กูก็ใส่ ID กับ password ถูกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ้าว เฮ้ย ถูกแล้วนะเว้ย เซิร์ฟล่มปะเนี่ย ขอโทษด้วย คุณได้ใส่ username หรือว่า password ผิด กรุณาลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือกดลิงก์ forgot password ได้เลยค่ะ ไหนไหนไหนกดดิ กดดิ กดดิ เฮ้ย กด กด เออ มาแล้ว มาแล้ว Help โมจังด้วย Change or forgot password อะไรวะ นี่ก็ไม่ใช่ ID กูด้วยเนี่ย อ๋อ ผมพอจะรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> กูอัดไว้ได้มึง เฮ้ยมึง กูมีอะไรจะคุยด้วยว่ะ เรื่องสำคัญเลย คือ กูชักว่าวไม่แตกว่ะ ถุยไอสัตว์ อย่ามาทำเป็นไม่รู้ เรื่องอะไร เรื่องแมนยูแพ้อาร์เซนอลมั้ง 3-0น่ะเข้าใจ ก็มึงไง มึงเปลี่ยน ID pass ID แท้ไง กูก็เข้าไม่ได้เนี่ย กูต้องการด่วนๆเลย อ้าวไอเชี่ยกวนตีนอีก มันเปลี่ยนทำไมวะ ที่กูทำหน้าร้องไห้นี่กูไม่ได้ร้องไห้นะเว้ย กูแค่หมั่นไส้ อ๋อ ก็ ID กูอ่ะใช้ ID มึงใช้ skin มึงเรื่องไงไม่รู้ โอ้โห แม่งชื่อออกจะดัง skin ก็ออกจะดัง ไอหาคนหลงตัวเองไว้ละ แม่งส่งสติกเกอร์ด้วยตอนนี้ต้องการส่งสติกเกอร์แบบ combo เตะลูกบอลโดนหัวเพื่อน เพื่อนตายไหมเนี่ย โดนหัวเพื่อนถุยพ่อง ไอชิบหาย minion กูตายเลย ช่างแม่ง สรุปคือมึงไม่ให้กูยืมแล้วชะ ให้ โอ้ยเชดแม่งใจดีว่ะ เย็ดโดใจมากเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็อย่างที่เห็นไปนะครับตอนแรกนะครับ ก็ <laughs> skin ไอ้ skin นี้อีกแล้วเหรอ skin โง่ๆเป็นผู้หญิงไงนะเฮ้ยต้องแอปเสียงด้วย เฮ้ย เฮ้ยก็ skin เนี่ยคือแบบว่าไม่ชอบอ่ะชอบ skin ของพี่ bayriffer มากกว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม map มันสวยจังเลยทำไมมันมีก้อนเมฆอะไรอย่างนี้ด้วยทำไมมี the moons มีดวงจันทร์ทำไมมัน อ๋อนึกว่ามีดวงอาทิตย์อ๋อดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนี่หว่า Hello Hello the sun Hello man yeah hey อ้าวแล้วทำไมดวงจันทร์มันขึ้นฝั่งนี้วะแล้วทำไมดวงอาทิตย์มันต้องขึ้นฝั่งโน้นวะ แล้วมันเกี่ยวอะไรวะแม่งดวงอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นทางไหนก็เรื่องช่างแม่งไปครับก็คือผมลง mod นะครับเป็น mod Optifine นะครับแล้วก็ mod อะไรไม่รู้อะทำให้ภาพสวยทำให้มันมีแบบเอฟเฟกต์ต้นไม้อะไรอย่างงี้ไม่รู้แล้วก็จะมีไอ อะไรวะเขาเรียกว่า ผมปรับมุมมองเป็นปกติด้วยครับอย่างนี้มันแม่งเล่นยากครับเนี่ยมันจะมีอะไรไม่รู้ขึ้นตามน้ำแบบเหมือนเป็นเชื้อราใช่ไหมครับเชื้อรา อ่ะ ก็คือแบบว่า แป๊บนึงนะครับ กินไหมครับ เมล็ดทานตะวันนะครับ ยี่ห้อตามือด้วยเนี่ย แข็งชิบหาย ยี่ห้อนี้ครับสามารถสั่งซื้อได้จาก 7-Eleven ทุกสาขานะครับ ตรามือครับอุ๊ยชิบหายเมล็ดตก ก็ว่าทำไมเมล็ดทานตะวันมันเค็มนะเพราะว่าทำจากมือนี่เองนะครับ อุ้ยมันยี่ห้อตรามือ โอเคครับเรามาเล่าเรื่องต่อกันดีกว่าหลังจากที่เรากินเมล็ดทานตะวันอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับก็ตอนนี้เห็นไหมครับมันจะมีอุ้ย เฮ้ยนี่ครับคือผมจะบอกความอัศจรรย์ของ mod เนี่ย mod เขาเรียกว่า mod ดูหลอดเลือดของ ม็อบอะคือสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเอา เมาส์ไปชี้ที่ไก่ชึบ แมปสว่าง สมมุติว่าเราอยู่ใต้น้ำใช่ไหมเราไม่ต้องกังวลแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องพึ่งยาครับ ยาคืออะไรวะไม่รู้จักเนี่ยครับลงไปในน้ำมา มืดมืดชิบหายพอมือเอามือไปแตะตึ๊บ สว่างขึ้นมาทันตาเห็นนะครับเดี๋ยวดูโอ้โหสุดยอดไปเลยครับเอามืดมืดใช่ไหมเอาหาไก่หาไก่แน่สว่างเลย เป็นไงออกซิเจนออกซิเจนกูจะหมดออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนโอ้โห เกือบตายไปเลยไงล่ะ เกือบตายแล้วเป็นไงล่ะ เฮ้ยเห็นไหมครับนี่ก็จะมีเสียง กาเสียงไก่นะครับ เสียง เหมือนตอนที่เราแบบว่า นั่งเล่นเกมตอนกลางคืนใช่ไหมมันจะชอบมีเสียงเนี่ยครับ เนี่ย จับตาจับตูดฟังดีๆครับ เขาเรียกว่าแมงอะไรวะเขาเรียกว่าแมงหวี่ป่ะวะแต่ก็ช่างแม่งเนี่ยครับตอนนี้นี่ครับมีผีเสื้อด้วยครับโอ้โหผีเสื้อจ๋าผีเสื้อใน Minecraft ผีเสื้อสี่เหลี่ยมผีเสื้อสี่เหลี่ยม butterfly you know เฮ้ยมึงจะบินหนีไปไหนกูจะตีมึงอ่ะ เลือดมีสี่หลอดด้วย โอ้ย ออกทะเลไปมากเลยครับพอพอพอโอเคเรามาเล่าเรื่องต่อดีกว่าครับมันมีสิ่งชักจูงจิตใจทำให้เราไปสนใจอย่างอื่นนะครับโอเคก็จะพยายามเก็บตัวอย่างนี้นะเพื่อไม่ให้เอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้ไม่ได้ครับเราพยายามเก็บตัวให้ โลกเรามัน มืดๆเนี่ยครับเพื่อการเล่าเรื่องที่สมบูรณ์แบบอุ๊ยดาวตกนี่ว่าโอ้โหไปดูแป๊บ โอ้โหผีพุ่งใต้ โอ้ช่างแม่ง <laughs> ช่างแม่งเอาดีๆแล้วเราจะไปเล่าเรื่องกันดีๆนะภายในใต้ดินนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับรายการคนเกรียนผีนะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องว่าทำไมไอดีแท้ของเรา มันไม่ให้กูยืมแบบ <laughs> ก็คือ ผมเนี่ยเล่น Minecraft มาประมาณ5ปีครับ5ปีเลยนะคือผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชัน 1.8 อ่ะคือไม่ใช่เวอร์ชัน1.8 ล่าสุดนี้นะเป็นเวอร์ชัน1.8 เมื่อสมัยพระเจ้าเหาครับ คือเป็นเวอร์ชัน 1.8.1.8.1 ใช่ไหม สักเวอร์ชันนี่แหละครับ ตอนนั้นนี่โอ้โห อะไรวะไอเทมแบบ พวกนี้ยังไม่มีเลยไอ item frame เนี่ย ไอ ender chest ก็ไม่มีใช่ไหม ไอ ต้นไม้ jungle นี้ก็ยังไม่มีเลยเนี่ยพวกเนี้ยโอ้โหผมนี่ โคตรแก่นะครับก็สมัยนั้นเนี่ยก็เป็นสมัยที่ Minecraft ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่นะครับก็ผมก็เล่นมาประมาณ5ปีแล้ว นะแล้วก็ ผมเนี่ยคือแบบ เป็นเด็กขี้อ่อนออมไงเป็นเด็กประหยัดมากนะครับคือแบบไม่อยากจะเสียตังค์กับเกม Minecraft เกมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหไอดีบ้าบออะไรแม่งขายเป็นพันนะครับเกมอื่นแม่งสมัครไอดีง่ายๆเลยฟรีๆแต่เกมนี้แม่งต้องเสียตังค์ 1,000 มันคืออะไรวะแต่ข้อดีมันก็มีนะครับก็คือเราสามารถไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้เซิร์ฟMineplex อ่ะอย่างเซิร์ฟดังๆ Mineplex ใช่ไหมคนที่มา cast Hunger Games เยอะๆอย่าง Mr. Zero อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มีข้อดีไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศได้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือไฮไลท์เลยก็คือเราสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับเราไม่ต้องเจอกับไอ้ผู้หญิงหน้าโง่อย่างนี้เลย เฮ้ยใครด่าฉันเนี่ยว่าเป็นผู้หญิงยังโง่ เฮ้ยเปล่าเปล่าใครด่ามึงกูไม่ได้ด่ามึงเลยนะ แค่แบบว่ามึงสวยเฉยๆโอเคแง่ <laughs> เชี่ยกูบ้าไปแล้วกูคุยกับตัวเองได้ยังไงเนี่ยโอ้โห นะครับก็ ไอดีแท้ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 1,300 ใช่ไหมผมไปเช็คล่าสุดจากเว็บสมัยขับนะครับแต่ว่าเว็บอื่นๆน่าจะถูกกว่านี้เฮ้ยตะขาบนี่ว่ะไอเชี่ย ตะขาบชีวิตจริงนี่แบบ ผมกลัวมากเลย ในเกมนี้กูไม่กลัวกูต้องฆ่ามันนะครับแม่งทำกูไว้เยอะไอ้เหี้ยเนี่ย ในชีวิตจริงนี้ อย่าไปทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันงับหัวเลือดออกตายนะครับ ตอนนี้เราก็หิวขอไปเอาเสบียงที่บ้านสุดหรูของเรานะครับนี่เห็นไหมครับมันจะมี mod ไอ้นี้ด้วยครับเนี่ย mod อะไรวะ แต่ว่าท่อนไม้มันทำให้มีแบบรูปทรงเป็นวงกลมอย่างเงี้ยจาก Minecraft เป็นบล็อกสี่เหลี่ยม ตอนนี้มีวงกลมเลยครับเนี่ยเป็นเพราะ mod เนี่ยขอบคุณมากเลยครับที่ทำให้ผมไม่ต้องมึนหัวกับไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมนี้มากนะครับก็ยังดีที่ทำให้ต้นไม้เป็นวงกลมนะครับ สุดยอดไปเลยนะ อ่ะแล้วไอ้แมงหวี่นี่ กูปิดเสียงได้ไหมเนี่ยกูรำคาญแล้วเนี่ยเหมือนในชีวิตจริงไม่มีผิดเลยเนี่ยตอนนี้นอกบ้านมันก็ร้องอยู่ครับแต่ว่าผมปิดหน้าต่างไปแล้วมันไม่ได้ยินหรอกครับ หรือมันจะพิเศษขนาดนั้นก็คือไมค์มันสามารถรับเสียงแมงหวี่ได้นะครับ เป็นอะไรที่ชิบหายมากเลยครับตอนนี้กูจะทำอะไรวะอ๋อกินข้าวครับกินข้าวนี่ไก่ย่างครับไก่ย่าง นะครับ หิวเลยหิวเลย cast เกมตอนตีหนึ่งตีสองด้วยดิโอ้โห หิวครับเดี๋ยว เรามีตัวช่วยครับ เนี่ย เมล็ดทานตะวันนะครับ ตรามือครับ โอเคครับ กินหนึ่งเม็ดเพื่อเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็เสียงนี้เสียงซอมบี้นี่มันปิดยังไงวะแม่งรำคาญมากเลยครับ เสียง อ่ะโอเค ดีขึ้นนึกว่าซอมบี้มันอยู่ใต้ตีนอยู่วะ โอเคครับเรา ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับคือแบบว่าพอเราไปพูดอีกเรื่องหนึ่งมันก็จะไปไกลกว่านี้เลยครับโอเคเรามาพูดกันต่อดีกว่าเมื่อกี้เราอยู่ที่ ID แท้ไหม ID แท้ราคาล่าสุดประมาณ 1,300 ใช่ไหมครับ แล้วก็แพงมากด้วยนะครับ เด็กๆก็ เด็กสมัยนี้มันเก่งนะครับ มันซื้อ ID แท้ได้วะแล้วเด็กวัยรุ่นอย่างเราทำไมจะซื้อไม่ได้นะครับ โอ้โหเด็กอายุ 7 ขวบมันยังมี ID แท้ คือเราแบบเล่น Minecraft มา5 ปีด้วยไงแต่แม่งไม่มี ID แท้ โอ้โห อายไหมนั่นน่ะ ตอนนี้ในกระเป๋าผมก็มีอยู่ประมาณ 1,400 นะครับ ไม่ซื้อ ID แท้ครับ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำการใช้กระบวนท่าวิธีในการอ้อนวอนคุณอานนท์ให้ผมยืม ID แท้ต่อนะครับมันบอกว่า กูใช้ ID มึงเนี่ย มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ว่าใช้ skin มึงใช้ชื่อมึงแล้วมันแปลกๆแล้วแม่งเสือกไปเปลี่ยนชื่อเป็น อะไรไม่รู้ Infinity หอยลายอะไรไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อที่กระโปกมากเลยครับ แม่มันเป็นโอตาคุอวยด้วยครับเนี่ย ชิบหายกันเลยทีเดียวผมบอกว่าใช้ชื่อนี่แหละ LOSTXKER เนี่ยชื่อคนดังมึงไม่ใช้วะเนี่ยมันบอก ไม่เว้ย อะไรวะเซ็งมากเลยครับตอนนี้เราก็เดินเยี่ยมชมประชาชนนะครับตอนนี้ก็เงียบเหงานะครับใช่ไหมอ๋อไอ้เหี้ยมึงคิดสั้นไปโดดน้ำตายทำไมเนี่ยไอ้ แคลกเก็ตมันคืออะไรวะด้วงเหรอ ด้วงอีฮิว นี่เป็นบ้านของ นิว0351นะครับคุณไม่ออกกล้องนะครับยินดีด้วย ขอนอนเตียง <laughs> นอนไม่ได้อีกแม่งเช้าละชิบหาย นะครับตอนนี้เราก็พาชมเมืองไปก่อนกับพระอาทิตย์สดใสนะครับตอนเช้าเช้าตู่นะครับ อย่าลืมนะครับตื่นเช้ามารับออกซิเจนด้วยครับเพราะว่ามันดีต่อร่างกายนะตอนเช้านะครับ โอเค ครับก็ไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ก็มาบ่นให้ฟังนะครับว่ามีสายรุ้งแสนสวยนะครับสายรุ้งมีสีเดียวครับสายรุ้งสีขาวนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแถมาบ่นให้ฟังนะครับส่วนเรื่องคลิป ก็ ไม่ต้องทวงอะไรกันมากนะครับผมรู้ว่าทุกคนคิดถึงนะครับก็ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปทำคลิป EP เท่าไหร่วะ EP 19 ใช่ไหมครับก็ ผมมีความลับอะไรบางอย่างครับ คือผมอยากจะบอกว่าผมเจอ เมืองใต้น้ำแล้วสุดยอด ผมเจอมันแล้วอะตอนนั้นผมแบบว่าโอ้ยเซ็งเว้ยแม่ง คนดูก็น้อย คนไลค์ก็น้อยเซ็ง game mode แม่งเลยบินไปท่องทะเลนะ <laughs> บินว่อนเลยบินตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปมา เจอเมืองใต้น้ำเฉยอะคือมันแบบ ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เหมือน นาซาเจอพลูโตครั้งแรกอะคือมันอัศจรรย์ขนาดนั้นเลยนะครับ คือแบบมัน Amazing มากเลยอะแล้วตอนนั้นผมก็แบบ กูเจอได้ไงวะ เชี่ยแล้วกูต้องทำคลิปให้ได้แล้วครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะในการ มาแถให้ฟังนะครับในการมาบ่นในการมา พูดอะไรไร้สาระให้ฟังนะครับก็ใครที่มาถึงนี่นะครับฟังมาจนถึงนี่ก็คือคุณคือไอรอนแมนนะคุณคือยอดมนุษย์ที่ผมควรจะนับถือนะครับเพราะว่าในการที่ผมแถอะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับถึงฟังไปมันก็ไม่มีทำมันก็ไม่ได้ทำให้คุณได้เกรด4ทำให้คุณสอบปริญญาเอกปริญญาโทอะไรได้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็หวังว่าจะได้ความสนุกอะไรอย่างนี้นะครับก็บ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ